สวัสดียามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายพรก็ได้มาสวัสดีอยู่กลางป่าผักกูดคือเก่าเนาะค่ะ มาลงมือเก็บกันเลยค่ะ งามงามผักกูดมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ งามคัก ผู้บางคนตั้งฉายาให้ยายพรหักผักกูด สนั่นหวั่นไหว <laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาเก็บไปสู่พี่น้อง เพิ่นมาจากไทยใหม่พี่น้อง เพิ่นว่า เอามาซิมเบิ่งดูยายพรมันแซ่บบ่ว่าซั่น ก็เลยสิเอาไปสู่เพิ่นกิน มื้อใหม่จั่งค่อยสิพาเพิ่นมาเก็บนะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิมาได้บ่เท่านั้นล่ะ พี่น้องเอ้ย กำลังงามผักกูด เบิ่งแหน่ ยายพรสิฟ้าวเก็บเอาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาสวยแหน่พี่น้อง มื้อนี้มาสวยแหน่ ข้อยย้านบ่ทันงาน ว่าแม่นหยังดอก ย้านบ่ทันงานกะพ้องกัน ย้านผักกูดแก่หนีจากกะพ้องกันพี่น้องเอ้ย สิเอาไปสู่เพิ่นกิน เพิ่นมาจากไทย เพิ่นก็ได้ของมาฝากยายพร ยายพรก็เลยฟ้าวมาเก็บผักกูดไปสู่เพิ่นลวกบ่พี่น้อง ไปให้เพิ่นลวก โอ้ย ยายพรก็เว้ากลับหน้ากลับหลังอะล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าภาษาไทยก็ได้ เบิ่งแหน่ มีแต่งามๆ โอ้ย อ่อนคักนี่แหม อันกอได้อ่อนๆ พี่น้อง โอ้ย ก็อ่อน เป็นยาเย็นได้ดีที่สุดนะพี่น้องนะ เบิ่งอันนี้จ้อยบ่พี่น้อง ยอดน้อยๆ จ้อยไปปลูกประเทศไทยเฮาก็สิส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยว่า <laughs> อันนี้อันต้นใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นใหม่เพิ่นแทงยอดขึ้นมา คือสิเอาไปปลูกประเทศไทยเฮาบ่ได้ดอก อากาศบ่ให้ พุ้นน่ะ สามสี่กอพี่น้องมา มื้อวานมื้อก่อน มื้อก่อนนี่มาเก็บพี่น้อง ได้ของแถมกลับบ้านนำพุ้นแหล้วพี่น้องเอ้ย มาเก็บผักกูดฟรีก็ได้ของฟรีกลับบ้านนำพี่น้องเอ้ย ไปฮอดบ้านบักเห็บสองโตนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย กัด <laughs> อันเจ้าของป่าเพิ่นกัดพี่น้อง <laughs> เจ้าของป่าผักกูดคือบักเห็บนั่นแหละพี่น้อง ถ้าฝนตกยามมื้อเช้าจั่งซี้บักเห็บเพิ่นออกนะพี่น้องเนาะ มาเก็บผักกูด เก็บเห็ดคือกันพี่น้อง เก็บเห็ด อันแนวป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง เพิ่นก็เลยมีเห็บมีหยัง โอ้ย พุ้นน่ะ กำลังงามๆ เลยพี่น้อง ผักกูดไหม เบิ่ง มาหักมุมนี้ดูพี่น้อง อู้หูยงามคัก อยากได้เบิดพุ่นละ <laughs> กอจังซั่นงามงามเด้พี่น้องบางกอนี่ งามเนาะค่ะเนาะก็สิคือคนเฮานั่นแหละพี่น้องผู้งามก็งาม ผู้ขี้ร้าย ผู้ขี้ร้ายแต่ว่าน้ำใจดีก็มีหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือยายพรนี่ก็ขี้ร้ายเด้พี่น้อง แต่ว่าคือสิน้ำใจดีเด้ข่อยว่าเนาะย่องเจ้าของอีกหลาย ผู้ใดเห็นตัวจริงยายพรละพกพระมาพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเจอตัวจริงยายพรรับบ่ได้พกพระมาพร้อมเด้อก็สัญญาณข่อยแล่นหนีบ่เด้ <laughs> ยุคอินเทอร์เน็ตเนาะพี่น้องเนาะถ่ายรูปนี่งามงามเด้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าตัวจริงนี่โอ้ย เห็นแล้วก็สิฮื้อสาดแล่นหนีบ่ทันพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าความขี้ร้ายเนาะพี่น้องเนาะ เว้าความขี้ร้ายเจ้าของ ขี้เหร่แต่ใจดีนี่ล่ะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย สามกอลวกอิ่มพุ่นเด้พี่น้อง งามๆจังซี่แหม โอ้ยงามคักก่อน ก่อนนี่งามคักพี่น้อง เอ้าเห็นบ่นั่นพี่น้อง มือเศร้าไปถืกเพิ่น หักคอรอ เบิ่ง เพิ่นขึ้นโคนแล้วพี่น้องนี่ ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งสามกอน่ะมางามคักแท้ อดใจบ่ไหว อดใจบ่ไหวพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ยายพรฟ้าวอดใจบ่ไหว ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เบิ่งมดจ๋อเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ พี่น้อง เฮาต้องได้หักกิ่งที่แรกเพิ่นเกิดขึ้นมาเด้ ถ้าเฮาสิหักลัดเข้ากลางๆเลยหั่นมันบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องหักอ้อมกอเด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ ที่ยายพรหักนั่นคือหักอ้อมกอเด้พี่น้อง ถ้าเฮาล่วงไปหักอันกลางๆเลยก็บ่ได้เด้ อ้าว ระฆังตีแล้วพี่น้อง ระฆังตี สิ 9 โมงแล้ว 9 โมงแล้วพี่น้อง ยายพรสิฟ้าวไปอันเฮ็ดงานแล้วเด้อนี่ 9 โมงนี่ ขี่จักรยานแบบใส่เกียร์เร่งเลยเด้อพี่น้องนี่ ยายพรขี่จักรยานไปก็เกือบ 30 นาทีพี่น้อง ฟ้าวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำปึ๊บปั๊บ ไปเฮ็ดงานนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เต็มตะกร้านี่ล่ะพี่น้อง มากลับบ้านเฮา บ่เต็มก็จะกลับบ้านแล้วเด้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> 9 โมงแล้วพี่น้อง สิเอาไปอันสู่มื้อแลงพุ้นล่ะ จั่งค่อยสิอันเอิ้นเพิ่นมาเอาไปลวกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายพรฟ้าว มื้อแลงจั่งค่อยสิโทรบอกเพิ่นมาเอาไปลวก